ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้เกิดมา มีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ แต่มีจิตใจมีปัญญาเพียงแสวงหาโภคทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง มาเลี้ยงดูตนเองบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรฉลาดในการหาทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยถูกทำก็เอาไม่ถูกทำก็เอาขอให้ได้ เขาแสวงหาผิดทางก็เอาถูกทางก็เอากลายเป็นผู้ร่ำรวย แต่เขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมีชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่ว ให้ผลตนเองทำตนเองจะพึงได้รับ เขาไม่มีความคิดอย่างนั้นเขาไม่มีความเชื่ออย่างนั้น <coughs> ไม่ขวนขวายแสวงหาสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลไม่แสวงหาความถูกต้องชอบธรรมไม่รู้จักละเว้นสิ่งที่ชั่วช้าเลวทราม เรากล่าวว่าเขาเป็นคนตาเดียว เลี้ยวหามองหาแสวงหาค้นหาพบเห็นแต่ทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอก กายสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว เขาไปอุบัติขึ้นในทุกขติ วินิบาตตกลงไปสู่โลกที่ชั่วอีกไปตก นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนตาบอดเป็นไฉน <coughs> บางคนในโลกนี้เกิดมาเป็นผู้คนโดยสมบูรณ์ตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกภายนอกมีอินทรีย์ครบถ้วน แต่เขาเป็นคนพ่ายแพ้แสวงหาทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอกก็ยากไร้ขัดสนจนตรอกมีชีวิตอยู่อย่างอาภัพคับแค้น เป็นคนยากไร้ขอทาน ประกอบแต่กรรมบาปหยาบช้า เกิดมาเป็นคนยากจนวนเวียนอยู่ในกรรมบาปอันลามกไม่สนใจแสวงหาว่าสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นกัลยาณธรรม ทั้งไม่มีปัญญาแสวงหาโภคทรัพย์ตนเองก็เป็นคนยากไร้จิตใจที่มีอยู่ก็ไม่สนใจแสวงหา กัลยาณธรรมบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อื่นใดกรรมดีกรรมชั่วชาติก่อนชาติหน้า นรกสวรรค์ไม่มีในความรู้สึกของเขาเรื่องบุญเรื่องกุศล